สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับผลการแข่งขันล่าสุดที่ทีม Orlando เอาชนะทีม Atlanta vibe ไป สามต่อหนึ่ง เซตทำให้ทีม Orlando ในตอนนี้ได้ตั๋วเข้าชิงแชมป์กับทีม Indy Ignite ได้สำเร็จนะครับ สำหรับแอดเอง ดีใจแทนมากๆครับที่ทีม Orlando เนี่ยสามารถพลิกสถานการณ์จากทีมท้ายตารางเมื่อปีที่แล้ว เป็นทีมเข้าชิงแชมป์ได้ในปีนี้นะครับ ในส่วนของการเข้าชิงแชมป์กับทีม Indy Ignite แอดว่าเป็นอะไรที่น่าติดตามมากๆครับ แอดเองก็เอาใจช่วยสุดๆ คือในใจลึกๆเนี่ยอยากจะเห็นนักกีฬาไทยได้ชูถ้วยแชมป์ในรายการระดับโลกแบบนี้เหมือนกันครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ก่อนที่จะไปชมแมตช์ชิงแชมป์เวลาตีสามคืนนี้ เรามาฟังการแปลบรรยายเก็บสนุกๆไปพลางๆกันก่อนนะครับ ถือว่าเป็นการ warm up ความตื่นเต้นก่อนถึงเกมสำคัญ และแอดก็หวังว่าทุกคนจะร่วมเชียร์แล้วก็ส่งกำลังใจให้ทีม Orlando Valkyries โดยเฉพาะชมพู่พรพรรณของเราให้คว้าแชมป์มาครองให้ได้นะครับ
Nice pass that time by Van der Weide. How important is it for Lindsay Van der Weide to be good? Not necessarily great, but just very good in reception.
Yeah, for the left sides for Orlando, passing is really key. Look how Chompoo goes to Kaz Brown. That connection we're gonna watch all night long.
พอลูกนี้จบลงไปนะครับ ผู้บรรยายผู้ชายก็เลยบอกว่าบอลแรกสวยเลยครับ ลูกนี้จากเวนเดอร์ไวการที่ลินซี่เวนเดอร์ไวรับบอลแรกได้ดีนั้นสำคัญแค่ไหนนะเหรอ ไม่จำเป็นต้องดีเลิศ แค่ดีมากๆก็พอ ทางผู้บรรยายผู้หญิงเขาเลยมาเสริมว่าใช่ค่ะสำหรับผู้เล่นด้านซ้ายของทีม Orlando การรับบอลแรกสำคัญมากจริงๆ ดูจังหวะเมื่อกี้สิคะ ชมพู่จ่ายบอลให้บราวน์เร็วมาก นี่คือการประสานงานที่เราจะได้เห็นกันตลอดทั้งคืนแน่ๆค่ะ
Gone by. She's been playing in Turkey, which is a real challenge, one of the very best leagues. Oh, what a block in the world. Kaz Brown. World-class block by number eleven, last year's most outstanding middle blocker.
Kaz Brown just smothers the ball. Look at her get out and close, press those hands, straight down block for the Orlando Valkyries.
พอลูกนี้จบลงไปนะครับ ทางผู้บรรยายผู้ชายเขาเลยบอกว่า โอ้แคชบาวบล็อกระดับโลกจากหมายเลข สิบเอ็ด ผู้เล่นบล็อกกลางยอดเยี่ยมที่สุดของปีที่แล้ว ทางผู้บรรยายผู้หญิงก็เลยบอกว่าต้องบอกว่าแคชบาวเนี่ยบล็อกได้เหนียวแน่นมากค่ะ ดูจังหวะที่เธอออกมาแล้วปิดบล็อกสิคะ กดมือลงตรงๆแบบนี้คู่ต่อสู้หมดสิทธิ์เลยค่ะ เป็นการปิดแต้มบล็อกที่สวยงามมากให้กับทีม Orlando Valkyries
Six per, second in points at four point four, because she's excellent at the service line as well. Chompoo and Kaz Brown. Kaz Brown, over the last three matches, coming in thirty-one of fifty-three with one error. She and Chompoo are really working well together.
Watch Kaz Brown. This is tight, but Kaz Brown always ready with Chompoo.
พอแต้มนี้จบลงไปนะครับ ทางผู้บรรยายผู้ชายก็เลยบอกว่า มาอีกแล้วครับ ชมพู่กับแคสบาวแคสบราวเนี่ยในช่วง สาม แมตช์ที่ผ่านมา ตบทำคะแนนไป สามสิบเอ็ด แต้มจาก ห้าสิบสาม ครั้ง เสียแค่ครั้งเดียว เธอกับชมพู่สองคนนี้รู้ใจกันทำงานเข้าขากันดีจริงๆครับ ทางผู้บรรยายผู้หญิงก็เลยบอกว่า แล้วดูแคสบาวสิคะ จังหวะนี้บอลมาใกล้เน็ตมาก แต่แคสบาวก็พร้อมที่จะเล่นตามที่ชมพู่เซตให้ นี่แหละความเข้าใจกันของคู่หูที่แท้จริง
Atlanta.
Yeah, ready to launch, launch an arrow. Tight. Good push by Schwan to keep the ball alive. Abercrombie over the top. Taylor Head on to play defensively for Atlanta, wearing number one. Beautiful play by Chompoo. Amy Pauley said that Shampoo had to be at her best, and that's exactly what it shows you she can do.
Chompoo is special. This ball's in her hands. Kaz Brown so dangerous. Two blockers for Atlanta jump on her. Nobody home on Brittany Abercrombie.
พอลูกนี้จบลงไปนะครับ ทางผู้บรรยายผู้ชายก็เลยบอกว่า สวยงามมากจริงๆ จังหวะการเล่นบอลของชมพู่ โค้ชพอลลี่ย้ำเสมอเลยว่าชมพู่ต้องอยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุด และนี่แหละคือสิ่งที่เธอแสดงให้เห็นว่าเธอก็ทำได้จริงๆครับ ทางผู้บรรยายผู้หญิงก็เลยบอกว่า ชมพู่คือผู้เล่นที่สร้างความแตกต่างได้เสมอค่ะ บอลอยู่กับเธอทีไรมีโอกาสทำแต้มตลอด ส่วนแคสบาวก็อันตรายจนแอตแลนตาต้องประกบทั้งสองคน แต่ก็ไม่มีใครไปประกบอเบอร์คอมบี้เลย ว่างไปเลยค่ะ
Of taking Morgan Hentz out of the match. She really wasn't a factor. She's a spectacular defender and receiver. Free ball to open the second set. Right side, Abercrombie. Nobody up again. What are they doing to completely confuse the Atlanta block?
Well, credit Chompoo, but two blockers coming inside to slow Natalie Foster. Micaya White jumps, and then Abercrombie, two of her easiest kills of the season, open net.
ในระหว่างการเล่นทางทีมแอตแลนตาส่งฟรีบอลข้ามเข้ามานะครับ ทางผู้บรรยายผู้ชายก็เลยบอกว่าบอลแรกไม่ดีข้ามมาฟรีบอล Orlando โยนบอลเล่นเร็วไปทางเสาขวา อโบคอมบี้ตีขึ้นตบเน่งๆ ไม่มีใครขึ้นบล็อกอีกแล้ว ทีม Orlando กำลังทำอะไรกันอยู่หรอ ถึงทำให้บล็อกของแอตแลนตาสับสนกันไปหมดเลย ทางผู้บรรยายผู้หญิงก็เลยบอกว่าต้องยกความดีความชอบให้ชมพู่ในการวางแผนเลยค่ะ บล็อกสองคนพุ่งเข้ามาสกัดฟอสเตอร์ตรงกลาง แล้วดูสิมิเคล่าไวส์กำลังกระโดดขึ้น แต่สุดท้ายบอลได้ส่งไปที่อเบอร์คอมบี้ที่เสาทางด้านขวา โล่งโจ้งไปเลย สองแต้มนี้ง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากสำหรับเธอเลย
Work for Atlanta.
Voted the best opposite, Brittany Abercrombie takes thirty percent of all the swings taken by Orlando. Good read that time by Van der Weide, and Schwan off speed. It's got a really good roll shot from her experience on the beach. Van der Weide again at the defensive end. Abercrombie down the line and a touch in the backcourt off of Morgan Hentz.
Chompoo knows exactly where to put that ball for Brittany Abercrombie. They played overseas together last season, and the connection there, just nice up and down. And then look at Abercrombie accelerate that ball towards the line.
ในระหว่างเกมนี้นะครับ ทางผู้บรรยายผู้ชายเขาก็มาอธิบายในส่วนของ Abercrombie หน่อยนึงนะครับ เขาบอกว่า Abercrombie เนี่ยคือตัวทำคะแนนแต้มหลักของ Orlando จริงๆครับ เธอได้รับโหวตให้เป็นผู้เล่นตำแหน่งออฟที่ดีที่สุด โดยตบคิดเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของการตบทั้งหมดของทีม Orlando ไปเลย แต่ลูกเมื่อกี้ Vander Weide กับชวานก็เล่นฉลาดครับ ตบหยอดลงไป เธอมีลูกหยอดที่ยอดเยี่ยมมากจากประสบการณ์เล่นชายหาดที่ผ่านมา และ Vander Weide ยังช่วยเกมรับอีก แล้วเบอร์คอมบี้ก็มาอีกแล้วครับ ตบลงเส้นบอลไปโดนเฮนส์ในแดนหลัง ทางผู้บรรยายผู้หญิงก็เลยบอกว่า ความเข้าใจกันของชมพู่กับอเบอร์คอมบี้เนี่ย นี่มันรู้ใจกันสุดๆค่ะ ชมพู่รู้เป๊ะเลยว่าต้องวางบอลตรงไหนไปให้อเบอร์คอมบี้ เพราะว่าพวกเขาเคยเล่นในต่างประเทศเมื่อฤดูกาลที่แล้วด้วยกัน และดูอเบอร์คอมบี้สิคะ ตบลงเส้นอย่างรวดเร็วแรงมากๆค่ะ
Natalie Foster once again out of the middle.
Good.
Long-armed, six foot four, quick jumper.
Good first contact, and Chompoo loves to run the middle. She's a gunslinger. She'll put it up there and lots of confidence in both her middle blockers.
พอลูกนี้จบลงไปนะครับ ทางผู้บรรยายผู้ชายก็เลยบอกว่า มาแล้วครับ ฟอสเตอร์ขึ้นตีบอลกลาง แขนยาว รูปร่างสูงใหญ่ สูง หกฟุตสี่ แถมยังกระโดดได้คล่องแคล่วอีกต่างหาก ทางผู้บรรยายผู้หญิงก็เลยบอกว่า บอลแรกเปิดมาสวย แล้วดูชมพู่สิคะ ชอบเล่นบอลตรงกลางจริงๆ เธอเชื่อมั่นในตัวบล็อกกลางของเธอมากๆ พร้อมที่จะจ่ายบอลให้ทำแต้มตลอดเลย
As long as you don't interfere. So a little confused by that call. Tied at eleven. Van der Weide good once again. <laughs> Oh, Kaz Brown. Kaz Brown, number eleven in light blue, is feeling it. Three hitting errors in her last hundred twenty-eight swings.
Watch Kaz Brown drive with her legs, get behind that ball. McKenna Vicini there, but Kaz Brown coming with speed and power.
พอลูกนี้จบลงไปนะครับ ทางผู้บรรยายผู้ชายบอกว่า แคสบาวฟอร์มกำลังร้อนแรงครับ แคสบาวหมายเลขสิบเอ็ด ในชุดสีฟ้าอ่อนกำลังมาแล้วครับ เสียแต้มจากการตีแค่สามครั้งจากการขึ้นตี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครั้ง ทางผู้บรรยายผู้หญิงเขาเลยบอกว่า เห็นไหมคะ แคสบาวใช้ขาเป็นฐาน ส่งแรงขึ้นไปตี แม้ว่าแมคเคนนาจะรอรับอยู่ แต่ความเร็วและความแรงของเธอมันเหนือกว่าจริงๆ
Contact for the cross-court ace.
That really is a high toss. Not good to be mesmerized. Combination play, Abercrombie dug by White. Kaz Brown away from Tuininga. Chompoo as well. Very creative and deceptive.
Chompoo twists her body, but so good at finding her hitter and loves to feed Kaz Brown.
พอลูกนี้จบลงไปนะครับ ทางผู้บรรยายผู้ชายก็เลยบอกว่า ดูการจ่ายบอลของชมพู่สิครับ เหมือนจะไปอีกทาง แต่พลิกมาทางนี้หลอกบล็อกอยู่หมัด ทางผู้บรรยายผู้หญิงบอกว่า เห็นไหมคะ ชมพู่บิดตัวเหมือนจะจ่ายไปอีกทาง แต่สุดท้ายก็จ่ายให้แคสบราวน์ เธอรู้ว่าใครกำลังอยู่ในฟอร์มที่ดี
Outsides, I need you to get up, fast arm, put the ball away. It was all offensive based.
Well, to that point, well done, Madison. Natalie Foster comes back quickly with the kill, and Holly, you laid it out. Orlando plays their best when they're playing through the middle and right side.
And you see Natalie Foster drive, and that's a one-on-one situation. Vicini, the only blocker in front of Foster.
Nice pass.
พอลูกนี้จบลงไปนะครับ ทางผู้บรรยายผู้ชายบอกว่า นาตาลีฟอสเตอร์เนี่ยกลับมาอย่างรวดเร็วพร้อมทำแต้ม และแฮร์รี่ คุณพูดถูกเลยนะ Orlando จะอันตรายมากๆ เมื่อพวกเขาเล่นผ่านบอลกลางและด้านขวา ทางผู้บรรยายผู้หญิงก็เลยบอกว่า ดูจังหวะที่ฟอสเตอร์วิ่งเข้าตีสิคะ นั่นคือโอกาสทองเลย บล็อกเดี่ยว มีแค่เวคคินี่คนเดียวที่พยายามจะบล็อกเธอ
Fun on the sideline. Indy pulled off the big upset early, defeating Omaha, the regular season champions and number one seed. Good block touch. Schwan makes that look so easy. Van der Weide is ready. Foster is dug by Beeson, and then Micaiah White. Courtney Schwan playing magnificent center back defense. Hentz flying around, and still the ball's alive. Van der Weide got a little bit of time. Somebody's gonna need an oxygen mask at the end of this point. Good set in transition by Beeson. Chompoo cleans things up.
What a play, and so many great block deflections, slowing down the Atlanta offense to <laughs> keep Orlando in the play. I love this heads-up play. Sees there's not a block next to her, just throws it down middle.
A lot of heavy breathing on both sides.
พอลูกนี้จบลงไปนะครับ ลูกนี้มันเป็นลูกที่ยื้อแย่งกันไปมา ไม่มีใครจบแต้มเลยสักที ลูกนี้ก็เลยโดนชมพู่จัดการเล่นบอลสองลงไปเลยนะครับ ทางผู้บรรยายผู้ชายก็เลยบอกว่าชมพู่จัดการลูกนี้ไป และผู้บรรยายผู้หญิงก็เลยมาเสริมต่อว่า จังหวะเมื่อกี้มันมากค่ะ เป็นการเล่นบอลที่ยอดเยี่ยม และมีการสกัดกั้นที่ยอดเยี่ยมมากมาย ทำให้เกมบุกของแอตแลนตาชะงักไป ฉันชอบการเล่นที่ฉลาดแบบนี้ ฝั่งตรงข้ามมีแค่ซีซ่าที่ขึ้นบล็อกและไม่มีใครบล็อกอยู่ข้างๆเธอเลย ชมพู่เห็นแบบนั้นเลยวางบอลตรงๆลงตรงกลางตรงนั้นไปเลย ทางผู้บรรยายก็เลยมาเสริมนิดนึงว่าเป็นลูกที่ยาวนานและได้ยินเสียงหายใจหนักๆของทั้งสองทีมไปเลยครับ
U S C pushes that ball out to Merritt Beason on the left pin.
Schwan, look at Morgan Hentz extending <laughs> once again the county boundaries of Hentsville. Kaz Brown.
Chompoo to Kaz Brown, such a beautiful connection. Looks like Chompoo turns her body to see
Yeah.
what the block is doing, pushes that ball a little to the left, and then Kaz Brown, cross-body swing.
Double figures now for Brown with
พอลูกนี้จบลงไปนะครับ ทางผู้บรรยายผู้ชายก็เลยบอกว่า คาชบราวน์เนี่ยทำแต้มได้อีกแล้วครับ ทางผู้บรรยายผู้หญิงก็เลยมาเสริมตรงนี้ว่า ชมพู่กับแคสบราวน์เนี่ยเป็นผู้เล่นที่รู้ใจกันจริงๆ และดูลูกนี้ของชมพู่สิคะ ก่อนเซตเหมือนชมพู่จะบิดตัวเพื่อดูว่าบล็อกกำลังทำอะไรอยู่ แล้วก็จ่ายบอลไปทางซ้ายนิดเดียว ทำให้แคชบราวน์ตบทำแต้มไปสวยงามมากค่ะ ตอนนี้แคชบราวน์ทำแต้มทะลุสิบแต้มไปแล้ว
Abercrombie, where did she find the room for that?
All day long, that connection, Chompoo to Abercrombie, that time from the middle of the court.
Boy, that is a difficult swing and did not see that coming. That's the experience of those two playing together and being creative in the practice gym. twenty-one thirteen.
พอลูกนี้จบลงไปนะครับ ทางผู้บรรยายผู้ชายก็เลยบอกว่า เหลือเชื่อเลยครับอเบอร์คอมบี้หาช่องตบนี้ได้ยังไงกัน ทางผู้บรรยายผู้หญิงก็เลยบอกว่า ต้องยกให้คู่หูคู่นี้เลยค่ะ ชมพู่กับอเบอร์คอมบี้รู้ใจกันสุดๆ จังหวะเมื่อกี้มาจากตรงกลางสนามเลยนะคะ ทางผู้บรรยายผู้ชายเลยมาเสริมตรงนี้ต่อว่า ลูกตบเนี่ยเหนือความคาดหมายจริงๆครับ ไม่คิดว่าจะหามุมนี้ตบลงไปได้ นี่แหละครับผลของการฝึกซ้อมด้วยกันมานาน และการคิดค้นรูปแบบการเล่นใหม่ๆ Orlando นำห่าง ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสาม แต้มแล้วครับ
Posed on the sideline. Crushed by Foster. Let's quickly go over to Madison as this one winds down.
You know what's so great about that play? It's exactly what Amy Polley just said. She said, I just want us focused on the pass. I want you guys to give Chompoo all of her options open. Her options were open. She goes through the middle.
พอลูกนี้จบลงไปนะครับ ทางผู้บรรยายผู้ชายก็เลยบอกว่า ฟอสเตอร์ตบไปเต็มแรง เราไปฟังเมดิสันสรุปเกมกันเลยดีกว่าครับ ทางผู้บรรยายผู้หญิงก็คือเมดิสันนะครับ เขาก็เลยบอกว่า จังหวะเมื่อกี้มันสุดยอดตรงนี้แหละค่ะ มันเป็นไปตามแผนที่โค้ชเอมี่พอลลี่วางไว้เลย
Seed. So now we're looking at the three and four seeds getting into the championship match. Tuininga. One more play for the Valkyries. And Abercrombie, Brittany Abercrombie gets it done.
Very, very solid performance. Won the opening set twenty-five eighteen, survived in the red zone twenty-five twenty-three. You knew the Atlanta would come back, and they did. But who else would come back after that? It was Orlando. Balanced attack. Van der Weide was super good. Schwan did her thing. Just a wonderful team effort, Holly.
Team effort, and I think that was the difference. Orlando out-teamed Atlanta tonight.
So surprising results. I picked neither one of them, <laughs> so wrong once again. But the Indy Ignite will play the Orlando Valkyries, the match for a million, coming up Sunday at four Eastern Time, one Pacific. Boy, that was really, really good volleyball throughout. And the teams that advanced, I mean, Nina Chajic along with Sydney Hilley, among others for Indy, look forward to a really, really good championship match with a lot on the line.
จบไปแล้วกับแต้มสุดท้ายนะครับ ทางผู้บรรยายผู้ชายก็เลยบอกว่า อีกแต้มเดียวสำหรับวอลคอรี่และอัลเบอร์คอมบี้ก็ปิดเกมให้วอลคอรี่ไป เป็นการเล่นที่แข็งแกร่งมากๆครับ เซตแรกชนะไป ยี่สิบห้าต่อสิบแปด เซตสองก็สูสีก็เอาตัวรอดมาได้ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม คุณรู้ว่าแอตแลนตาจะต้องกลับมา และพวกเขาก็ทำมันได้สำเร็จในเซตที่สาม แต่ใครอ่ะจะกลับมาหลังจากนั้นล่ะ ก็ Orlando ยังไงล่ะครับ เกมบุกที่สมดุล เวนเดอร์ไวเล่นได้ดีเยี่ยม ชวานก็ทำหน้าที่ของเธอได้ดี เป็นความพยายามของทีมที่ยอดเยี่ยมจริงๆเลยนะว่าไมค์ฮอลลี่ ทางผู้บรรยายผู้หญิงก็คือฮอลลี่นะครับเขาเลยบอกว่า ใช่ค่ะ ทีมเวิร์คคือหัวใจสำคัญ ฉันคิดว่านั่นคือความแตกต่าง คืนนี้ Orlando เล่นกันเป็นทีมได้ดีกว่าแอตแลนตาในคืนนี้ และทางผู้บรรยายผู้ชายก็เลยมาเสริมตรงนี้ว่า ผลการแข่งขันพลิกความคาดหมายจริงๆครับ ผมทายผิดอีกแล้ว ผมไม่ได้เลือกทั้งสองทีมเลย แต่ทีม Indy Ignite จะพบกับ Orlando ในแมตช์ชิงแชมป์ The Match for a Million ก็คือชิงแชมป์เงิน หนึ่ง ล้านดอลลาร์นะครับ ถ้าใครชนะไป ในวันอาทิตย์ สี่โมงเย็นตามเวลาอเมริกา ซึ่งก็จะตรงกับในวันจันทร์ที่ สิบสอง พฤษภาคมเวลาตีสามตามเวลาประเทศไทยนะครับ ทางผู้บรรยายเขาเลยพูดต่อว่า แฟนๆวอลเลย์บอลห้ามพลาด ทั้งสองทีมสุดยอดจริงๆ อินดี้ก็มีผู้เล่นเก่งๆมากมาย อย่างเช่นนีน่าซายัตก็รับรองว่าแมตช์ชิงแชมป์ต้องมันสุดๆแน่นอน ก็จบไปแล้วนะครับกับคลิปแปลผู้บรรยายชาวต่างชาตินะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับ ถ้ามีความคิดเห็นยังไงอย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจทางทีม Orlando แล้วก็ทางชมพู่ด้วยนะครับ เพื่อสุดท้ายแล้วเราก็จะได้เห็นกันว่าใครจะเป็นแชมป์ ที วี เอฟ ในฤดูกาลนี้ สองพันยี่สิบห้า ไปแล้วครับ สวัสดีครับ